สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนเกาะมะพร้าวค่ะสปปภูเก็ตสวัสดีค่ะ
คืออยากจะบอกว่าร้อนมากทุกคน ตอนนี้เดินทางมาถึงเกาะมะพร้าวแล้วนะคะ เราจะมาดูกันว่าที่เกาะมะพร้าวเขาใช้เทคโนโลยีอะไรเรียนหนังสือกันนะคะ
On like a portfolio where the teacher is asking questions and they can fill it out and they're drawing, they're responding to questions.
คือจริงๆเกาะมะพร้าวอ่ะมันเป็นหนึ่งเกาะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเขาฝึกสอนคุณครูแล้วก็ไปสอนเด็กนักเรียนที่ตรงนั้น คือตรงนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่มันมีโรงเรียนอยู่โรงเรียนหนึ่งคือโรงเรียนเกาะมะพร้าวที่เขาเนี่ยพยายามให้เด็กนักเรียนได้เข้าถึงเทคโนโลยี โรงเรียนนั้นไม่ได้มีเด็กเยอะมากขนาดนั้น ก็มีเด็กอยู่ประมาณแค่แบบ60 คนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เอานักเรียนมารวมกัน แล้วก็ให้เขาได้ใช้ iPad ในการเรียนการสอน คือจริงๆ Apple อ่ะเขามี Apple Education Community อยู่แล้ว เพื่อที่จะรวมคุณครูอาจารย์หรือนักเรียนต่างๆเนี่ยอยู่ใน Community นี้ในการแชร์แลกเปลี่ยนข้อมูล ซึ่งคุณครูคนนี้เขาก็ได้ไปสมัครโครงการของ Apple แล้วเขาก็ได้เป็น Apple Professional Learning Specialist คือเขามีความรู้ที่จะสามารถเอาองค์ความรู้ทั้งหมดที่เขามีเนี่ยไปสอนคนอื่นได้ ก็คือจะถูกต้องสามารถสอนได้เต็ม steam เอา resource เอา asset ของ Apple เนี่ยไปใช้งานได้หมดเลย แล้วก็สอนคนอื่นได้คนอื่นก็จะได้ใบ cert ด้วยเหมือนกัน ก็คือว่าง่ายๆ ได้รับการ approve จาก Apple นั่นแหละ วันนี้นะคะแจนมากิน Apple ที่เกาะมะพร้าวเฮ้ยไม่ใช่ค่ะแจนมาดู Apple ว่าเขาทำอะไรที่เกาะมะพร้าวกันค่ะก็เรียกว่าเป็นคลิปนักข่าวสายไอทีละกันเราลงนะคะภูเก็ตแล้วก็นั่งเรือต่อมาที่เกาะมะพร้าวเพื่อมาดูว่าที่ Apple เนี่ยให้ความสำคัญเรื่องของการศึกษาเขาทำอะไรบ้าง โรงเรียนนักเรียนคุณครูเนี่ยมีในแง่มุมไหนที่เขาจะต้องรู้บ้างเดี๋ยววันนี้แจนจะพาไปตะลุยเกี่ยวกับการศึกษาของ Apple ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าแจนไม่ได้คิดว่าเด็กทุกคนจะสามารถใช้ iPad ได้มากแบบลึกซึ้งขนาดนั้น แต่ว่าการมี iPad เข้ามาเรียนอะทำให้เด็กเปิดโลกกว้างขึ้น iPad มันมีหลายแอปพลิเคชันอะที่ทำให้เขาเรียนรู้ต่างๆ เช่นบางทีเขาออกไปเจอทะเลอะถ้าเราเรียนกับหนังสือปากกา มันก็ไม่สามารถ capture ภาพนั้นออกมาได้อะมันก็จะเป็นภาพที่อยู่ในความทรงจำของเด็กคนนั้นนะ iPad มันทำให้การเรียนการสอนดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะน้องสามารถเอา iPad ไปถ่ายรูปว่าวันนี้ที่เขาออกไปเรียนเรื่องของท้องทะเลเขาถ่ายรูปมา แล้วเขาก็ใช้ mark up ในการที่จะไปเขียนว่าวันนี้เขาเห็นทะเลนะ เขาเห็นพระอาทิตย์ เขาเห็นต้นไม้ เขาเห็นหอย เขาเห็นอะไรบ้าง ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นข้อดีของเด็กที่เขาจะแบบบันทึกทุกอย่างที่เขาเห็นได้ เป็นแบบสิ่งที่เราจับต้องได้อะส่วนคุณครูเองก็จะสามารถ track back ได้ว่านักเรียนที่เขาสอนออกไปทำอะไรมาได้ ดังนั้นมันก็เลยทำให้การเรียนการสอนเปลี่ยนไป มันทำให้การเรียนการสอนอะมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น ทำให้ทุกคนอะมันสนุกกับการเรียนมากยิ่งขึ้น ตอนที่แจนไปจะเป็นแค่ป.4 ป.5 ป.6 ค่ะที่เขามารวมหรือแบบเรียนรวมกันก็นั่นแหละก็จะมีการสอนให้ใช้ปากกา อันนึงที่น่าสนใจคือเขาว่าจะสอนให้เด็กรู้จักชุมชนของตัวเอง พอรู้จักชุมชนของตัวเองแล้วเนี่ยเขาก็จะพยายามให้เราใช้แอปพลิเคชันต่างๆ เช่น Map เพราะว่าเขาใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Pages เขาทำเหมือนเป็นเขาเรียกว่า Digital Book ก็คือเหมือนเวลาเราทำสมุดการบ้านอะปกติเราก็จะมีสมุดการบ้านใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เป็นสมุดการบ้านที่อยู่ใน iPad เลย ทุกหน้าเนี่ยเขาก็จะสามารถเขียนได้ เขาก็จะเอาแบบชุมชนของเขาเป็นยังไง ก็ให้เรา mark up ไปใน Apple Map เขาอยู่ตรงนี้ของ map ตรงนี้นะ เขาอยู่ริมทะเลอะไรเงี้ย ก็จะสามารถบันทึกเข้าไปได้ เห็นหน้านี้เขาได้เรียนรู้อะไร เขาก็จะถ่ายรูปทั้งหมดที่เขาเรียนรู้แล้วก็แปะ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  วันไหนที่เขากลับมาเขาก็จะเห็นทั้งหมดเลยว่า อ๋อ วันนั้นเขาเป็นแบบนี้นะ มันคือทุกอย่างมัน track back ได้หมดเลย
ชื่อน้องอะไรเหรอครับ
น้องฟาลุก
น้องฟารูแล้วอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ 9 ขวบ
ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไรครับ
ป.3
สนุกไหมเรียนที่นี่
สนุก สนุกจนบอกไม่ถูกเลย
ชอบอะไร ชอบอะไรมากที่สุด
ฮะ
ชอบอะไรมากที่สุดครับ
ชอบทุกอย่างเลย
แล้วตั้งแต่จับ iPad มาชอบอะไรมากที่สุดของ iPad
ไม่รู้อ่ะ
เอ้าเราก็ต้องรู้สึกชอบดิ
มันมีเยอะเกินอ่ะ
อ่ะอย่างหนึ่งนะคะที่ใช้บ่อยที่สุดอะ
ใช้บ่อยเหรอ
เล่นเกมแน่เลย
ไม่ใช่ YouTube ชอบดู YouTube
อ๋อไม่แล้วถ้าเรียนล่ะเรียนล่ะ
ฮะ
เรียนอะ
ถ้าเรียนเหรอ เรียนก็ใช้ปากกา
ก็ต้องพูดตามตรงว่าในเกาะมะพร้าวที่แจนไปมา มันไม่ใช่เด็กทุกคนที่มี iPad ดังนั้นเนี่ยมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตอะตั้งใจสร้าง Mac Lab ที่มีอุปกรณ์ Apple นะคะเป็นอุปกรณ์หลักในการเรียนการสอน เพราะว่าอยากสร้างให้นักศึกษาเนี่ยรวมถึงครูยุคใหม่นะให้เท่าทันเทคโนโลยี แล้วก็ทำให้ดูแบบทันสมัยมากขึ้น การเรียนนะก็ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นด้วยค่ะ
เราอยากสร้างพื้นที่ที่เด็กทุกคนมีโอกาส เพราะว่าในประเทศไทยเราเนี่ยไม่ใช่แค่ภูเก็ตนะคะที่เรารู้สึกว่ามีเด็กบางกลุ่มเท่านั้นที่เขามีโอกาสจับต้องอุปกรณ์เหล่านี้ แต่เราอะอยากสร้างพื้นที่ส่วนหนึ่งที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม คุณมีโอกาสเข้ามาอยู่ในจุดนี้ แล้วเราอยากได้ทีมที่มา support ในเรื่องของตัวไอเดีย ตัวการพัฒนาด้วย Apple เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าเขามีcommunity ที่เข้มแข็งเรื่องการศึกษาอยู่ เรามองเรื่องการศึกษาเป็นหลัก ดังนั้นเนี่ย choice เนี้ยก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงเลือกระบบ iOS แล้วเรารู้สึกว่าการ connect ของอุปกรณ์เหล่านี้กับในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการที่เราต้องการให้เด็กของเราเนี่ยลงถึงชุมชนได้อะมันตอบโจทย์
อยากจะบอกว่าอาจารย์อะชอบไอเดียอาจารย์อันนึงมากๆเลยอาจารย์แชร์ว่าเป้าหมายของคณะครุศาสตร์คืออยากจะให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยมีอาชีพที่2คือไม่ใช่แค่มีความสามารถด้านการสอนเท่านั้นแต่ต้องเป็นคนที่แบบเป็นนักจัดการเทคโนโลยีได้ ที่สามารถต่อยอดทักษะในอนาคตได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นครูก็ตามนะ จริงๆ แคมเปญของ Apple Apple Education เนี่ย Community เนี่ยเขามีแบบทั่วโลกเลย ถ้าไปดูก็คือจะเห็นแบบแหล่ง Community หลากหลายต่างที่มากๆ คือแจนได้ไปสัมภาษณ์คุณโดมินิกเขาก็บอกเลยว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของเขาที่เขาได้มาโรงเรียนที่อยู่ริมทะเล โรงเรียนที่อยู่บนเกาะ ดังนั้นมันก็มีความแตกต่าง ถึงแม้จะมีทั่วโลก แต่ว่าแต่ละโรงเรียนแต่ละ culture แต่ละประเทศอ่ะมันก็ต้อง localize อะแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน
At Apple, education is a key value, right? And we deeply believe that everyone has the right of a quality education. And so we have a long-standing, we always say like education is a part of our DNA, right? It's like, and we're deeply passionate about education. Like 1978, the first time we had like our computers in the classrooms, we did a study over 10 years afterwards where we can see that Apple technology actually increases engagement within the school, which is a super important topic, like this active learning, where we're saying, yeah, the pedagogy there is super important. The approach to teach is very important, that we're coming away from just consuming really to the active learning, and that the students are really like becoming a part of the learning process, that they're owning the learning as well in that regard. So. It's a good question. We have many choices, right? It's like for Apple education per se. We have like the iPad has great versatility. Even the Mac has great versatility in that regard. So you can take notes, you can brainstorm, you can record a podcast, you can use the pencil to mark up like a great photo that you have chosen, that you have snapped with like the great camera. So there's great versatility, but also great mobility, right? Because it's like it's thin and light. You can use it at home, you can use it at work, because you also can use it at like the school itself. The great thing is like creativity also is like collaborating with others, right? Showcasing with others, right? And then really like maybe copy pasting across the different devices as well. Now, and we have also great resources on our Apple Education community. For the teachers, we have like everyone can create resources. We call these create projects and video. We have that in photography, in drawing, and music as well, which gives the teachers like inspiring like ideas, how they can be creative with their students.
แต่ว่าจันก็ได้ถามเขานะว่ามันจะมีโอกาสพัฒนาไปเป็นแบบ Official Academy หรือเปล่า ซึ่งก็ต้องพูดตามตรงว่าเขาก็ยังไม่ได้มี plan แบบนั้น เขาตั้งใจให้มันเป็น Community นี่คือชุมชนของคุณครู เป็นชุมชนด้านการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ทุกคนได้มาแลกเปลี่ยน เขาเรียกมันว่า Forum Forum ก็คือสมมติจันทำอะไรอันนึง เช่นจันทำ digital book อันเนี้ยว่าแบบใช้ Pages ในการดีไซน์สมุดการบ้านทั้งหมดขึ้นมา จันก็สามารถเอาที่จันพัฒนาเนี่ยไปโพสต์ใน forum แล้วคนอื่นเขาก็จะสามารถมาอ่านใน forum ของแจนแล้วก็เอาไปใช้ในการเรียนการสอนได้เช่นเดียวกัน คือแจนรู้สึกว่า Apple เขาไม่ต้องการขายของแบบอ่ะ iPad ใส่กล่องเอาไปเลย แล้วไปแกะเองอะไรเงี้ย คือเขาต้องการให้ทุกคนได้มีประสบการณ์ที่ดีอะแล้วใช้ Product เป็นอะเชื่อว่าต่อไปมันก็จะมีแบบ คลาสในการสอนตาม shop ต่างๆของ Apple เพื่อแบบเสริมด้านของ education
I feel super excited. I see the kids in the classroom, they're very engaged. They're working with their Apple Pencils, with their iPads on like a portfolio where their teacher is asking questions and they can fill it out and they're drawing, they're responding to questions, they're doing inquiry-based like discovery and research. So and it's really amazing. They're even standing up to present and they're using the Apple TV to display what they have like drew. So I'm super excited to see the students so engaged and active learning, and it's just very unique being on an island in a school setting and seeing these kids so exciting.
ในทริปนี้แจนประทับใจอะไรมากที่สุด แจนประทับใจน้องผู้ชายคนหนึ่งมากที่สุดเลย แจนรู้สึกว่าตอนแรกแจนพยายามไปคุยกับเด็กทุกคนเลยนะ ไม่มีใครคุยด้วยเลยเหมือนเขาเขินอะจนกระทั่งแจนไป break the ice กับน้องคนนี้แจนก็เลยรู้สึกว่าเขามีความสุขกับการที่เขาได้เห็นได้ใช้ iPad ถึงแม้บางคนเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ใช้ iPad เป็นประจำเพราะว่าที่บ้านเขาไม่มี แต่ว่าพอเขาได้ใช้เขารู้สึกว่าเขาได้เอาจินตนาการของเขาอะลงไปบน iPad ผ่านปากกา เขาบอกว่ามันทำให้เขาได้ทำอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยแจนก็รู้สึกว่าแจนชอบกับการที่เทคโนโลยีมันได้ไปถึงคนทุกๆคนที่อาจจะมีไม่มีเงี้ยให้เขาได้ลองใช้อ่ะ ไหนบอกสิว่ายินดีต้อนรับสู่เกาะมะพร้าว
ยินดีต้อนรับสู่เกาะมะพร้าว